ตามช่องเพิ่นน้ำนะครับบัตรบอยดินด่วนมาครับว่าไปที่โอ้ย
สวัสดีทักทายนะครับพี่น้องครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางครับ ลองใหม่ ลองใหม่กันสั้นไหมครับเนี่ย ฝากกดติดตาม Channel เด็กน้องทองหลางเลยนะครับกับช่องบอยดินด่วนนะครับนี่ เจิมใหม่กันสั้นเพิ่น มีตลกกันรอๆครับนี่ นี่ครับหนารถรอๆครับบอยดินด่วนครับนี่ เรามาอยู่กับทีมงานนครเมืองเดชนะครับ รถหลายคันอยู่ครับมื้อนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เด็กน้องทองลางนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ทีมงานหลายคันนะครับวันนี้ บริการพักเที่ยงนะครับพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ พามาเบิ่งนะครับ ชาวทีมงานนครเมืองเดชนะครับ จังได้มาอัดจระบีย่ำเที่ยงเดี๋ยวโอ้ย
จ้างบ่ได้หนึ่งกูเปล่าเนี่ยตีหนึ่งพุ่น ร่วมกันอะไรแมคโครแมคโครอะไรมันจะบอกที่ละอย่างก็ได้ว่าอย่าง
นี่ครับ มีแตรถคันแรงๆครับนี่ <laughs> เสียกาดินด่วนครับนี่
เปล่ามากก็เปล่ามาดิ หาเงินอีกแล้วมันต้องแบ่งเด้อมันต้องแบ่งเด้อยอดวิว บาทวิว
ได้
วิวละสามบาท
แล้วห้อยเบรกอยู่โค้งเห็นสองสามห้อยเด้มันไผแด่พูด
นี่ครับรถถอแก้เพื่อน อยู่กับทีมงานนครเมืองเดชนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับไม่กันสั่นของดินด่วนนะครับ <laughs> ลองมาลองเมือง เขาทางเมืองอยู่ครับนี่ รถดำสิบเอ็ดคันนะครับมื่อนี้ รถดำหลายคันอยู่ กับบรรยากาศแรงงานนะครับ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปมาหลายปานใดนะครับฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามไว้เนี่ย